ที่อินเดียมีถ้ำ ที่เป็นความลี้ลับอยู่อายุ มากกว่า สองพัน ปี ที่สร้างขึ้นมามากประมาณ สามสิบ ถ้ำได้ เรียงกัน ในภูเขาโดยการที่เจาะภูเขาเข้าไปนะครับมีถ้ำหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงมากเพราะสวยอลังการมากอย่างที่เห็นในรูปเลย คือถ้ำอชันตาณอินเดียนะครับผม โดยการที่เจาะเข้าไปเนี่ย ถ้านึกถึงว่าสมัยเมื่อย้อนไป พันสองพัน ปีเนี่ย มนุษย์มีแค่สิ่วกับขวาน ไม่สามารถที่จะเจาะหินแบบนี้ได้ เพราะขนาดหน้าเราปัจจุบันนะครับโดยการวิจัยคิดค้นนะครับ ก็ยังยากเลยครับที่จะสร้างถ้ำที่เจาะเข้าไปในเขาแล้วมันสวยอลังการขนาดนี้ได้ ท่านสามารถเสิร์ชดูได้ครับมีรูปเยอะแยะ ก็ยังเป็นปริศนา อารมณ์เหมือนกับคล้ายๆอียิปต์ พีระมิดกีซ่าที่อียิปต์นะครับหรือ อ่า กระดุงปาดังอ่ะผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับที่อินโดนีเซียที่ผมกล่าวไปในคลิป ก่อนหน้านั้นนะครับ นี่อชันตาเอลโลลา ที่อินเดีย นะครับคือภูเขาทั้งแถบเนี่ยกว่าจะไปค้นเจอนะครับก็มีเหมือนกับว่าถ้าผม จำไม่ผิดนะจะมีทหารนี่แหละสมัยแบบเขายังมีสงครามอะไรกันเนี่ยทหารเนี่ยเขาไปเห็น เขามองไปไกลๆเหมือนส่องกล้องหรืออะไรนี่แหละเขาไปเห็นแล้วเอ้ยไกลนั้นมันเหมือนมีถ้ำแล้วมันมีปากถ้ำนะครับที่มันมีต้นไม้ปกปิดไว้เนี่ยมันเหมือนมีปล่องปากถ้ำ เขาเลยไป สำรวจแล้วเขาไปเจอครับ แถบภูเขาทั้งแถบเนี่ยนะครับจะเป็นภูเขาแบบแนวเรียงยาว แต่ปรากฏว่า มีถ้ำมากมายครับ ไม่น้อยกว่าสามสิบถ้ำ เพื่อนๆคิดดู ไม่น้อยกว่าสามสิบถ้ำ จากการนัก วิทยาศาสตร์ในการธรณีวิทยาต่างๆที่เขาแบบในการจะรู้ว่าอายุเนี่ยเท่าไหร่เขาจะมีวิธีการนะครับในการที่จะวิจัยคาร์บอน คาร์บอนจากหินหินตรงนั้นแหละแล้วเขาจะรู้ว่ามีอายุเท่าไหร่ครับ ปรากฏว่า สองพัน ปีนะอย่างน้อย เฮ้ย เขาก็ดูแล้วว่าเฮ้ยแล้วโอ้โหเจาะหินไปเยอะมาก เจาะหินออกเยอะมากแล้วหินตรงนี้ไปตรงไหน สองพัน ปีที่แล้วรถก็ไม่มี อุปกรณ์ก็ไม่มีเลเซอร์เครื่องวัดความแม่นยำไม่มีสักอย่างครับ ดีไซน์คอมพิวเตอร์ไม่มีสักอย่างแต่ทำไมสร้างถ้ำแบบสวยอลังการงานสร้างเสานี่ใหญ่นะครับคนโอบล้อมอะไรประมาณแบบอลังการมาก สร้างได้ยังไง มนุษย์สมัยนี้ยังทำยากเลย แล้วหินที่แกะออกไปทั้งหมดเนี่ย มหาศาลมาก ไม่รู้ นับไม่ถ้วนอ่ะ ไปอยู่ตรงไหน เขาก็ทำการสืบนะอ่าเขาไม่ได้ว่าสงสัยมั่วๆนะ สืบว่าหินตรงเนี้ยไปตรงไหน เขาจะใช้เขาก็จะสืบจากหินหินที่แกะออกจากภูเขาเนี่ย ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม หาไม่เจอครับ ในระยะ ในระยะแบบรอบๆตรงนั้นหาไม่เจอ ซึ่งเฮ้ยมันจะย้ายไปไหนได้อะรถไม่มีอะเครื่องบินก็ไม่มี จะขนส่งยังไง นั่นแหละครับ ก็ยังเป็นปริศนา อ่า หลายคนคงคิดว่ามนุษย์ต่างดาวสร้างใช่ไหม ก็นั่นแหละครับ มันเป็นไปได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้ำอชันตาจะเล่าให้ฟังต่อ ถ้ำอชันตาเนี่ย มีการแบบว่า มุม การตั้งเสา สิ่งก่อสร้างของถ้ำนะครับ มีการแบบเป๊ะตรงเป๊ะ ตามหลักสถาปนิกอะไรประมาณนั้นเลย คือสถาปนิกยัง กุมขมับว่า โอ้โหทำไมสร้างได้ตรงและแม่นยำประมาณนั้นเลย นะครับ แม่นยำแบบเหมือนเลเซอร์จับวางอะเป๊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 ะ แล้วหินเนี่ยแกะได้ยังไง แกะเข้าไปเป็นลวดลาย เจาะเป็นเสา เจาะเป็นห้อง เจาะเป็นถ้ำเป็นพระพุทธรูป เป็นสิ่ง อัศจรรย์ ยังไม่มีใครบอกได้ว่า หินที่แกะไปทั้งหมดอยู่ตรงไหน และใครสร้าง และสร้างได้ยังไง สองพัน ปีผ่านมาแล้ว ถ้ำอชันตา เอโลลา ที่อินเดีย ถ้าชอบเรื่องแบบนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ผมจะหามาเล่าให้ฟังกันต่อนะครับ ผม Powerbenz นะครับ